จากหน้าไพ่นะนี้ มีเป็น ดินนะพฤษภกันย์มังกรนะแล้วก็ มีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ก็ครบ12ราศีนะแต่ว่าเด่นๆก็จะมีเป็นEmperor นะมาอีกแล้วนะเป็น ราศีเมษนะแล้วก็ Hierophant คือพฤษภนะแล้วก็มีเป็น Strength ราศีสิงห์นะนี่ครบ12ราศีนะแล้วก็มีเด่นวันพุธด้วยนะคือ Magician นะ พุธนะพฤษภเมษแล้วก็สิงห์นะที่เด่นๆนะนอกนั้นก็ดูได้หมดนะ Hierophant นะน่าจะเป็นคู่ที่เป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะหรือมี แฟนมีครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็ณตอนนี้อาจจะมีปัญหาอยู่คือ5ดาบนะมี เรื่องที่ขัดแย้งไม่เข้าใจนะหรือเคยตัดจบกันไปแล้วก็ได้นะหรือณตอนนี้มีความรู้สึกสำนึกผิดอยู่นะ นึกถึงในความดีนะหรือสิ่งที่ต้องทำให้ถูกต้องตามนองคองธรรมนั่นคือ Hierophant นั่นเองนะอันนี้นะก็มาเริ่มจากขวาก่อนก็ได้นะตรงนี้ก็คือถ้าในแนวนอนนะนี่ก็คือเขานะอาจจะมีปัญหากับคุณอยู่นะตอนนี้นะนิ่งใส่กันอยู่นะคือคิงเหรียญนั่นเองนะแต่เขาก็ยังมองเหรียญนี้อยู่นะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเป็นอังโลเลยนะก็คือ คุณนะไม่รู้ว่าคุณอาจจะมีการเงินดีหรือเปล่านะดู เหรียญใหญ่มากเลยนะคะ ดูเป็นคนมั่นคงฐานะการเงินดีนะแล้วก็เขานะอย่างที่บอกนะตอนนี้อาจจะมีปัญหากับคุณอยู่นะ5ดาบขัดแย้งงอนทะเลาะนะแล้วก็ ช่วงนี้เขาเงียบนิ่งใส่คุณนะแล้วก็มีอีโก้ด้วยนะ Emperor คือ Narcissist ด้วยนะคือจองหองนะตัวเองถึงแม้ว่าจะทำผิดก็จะไม่ขอโทษนะแล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ติดมีอีโก้ด้วยนะจะ พวกมีอีโก้นี่เราจริงๆถ้าหนีได้ก็อย่าไปเจอเลยนะเพราะพวกนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความจริงอะไรนะ แล้วก็สิ่งที่ณตอนนี้นะคุณกับเขาขัดแย้งกันอยู่นะแต่เขาก็รู้สึกสำนึกผิดอยู่นะนั่งมองเหรียญคือคุณอยู่นะมีความขัดแย้งกันอยู่ว่าเคยตัดจบกันไปแล้วหรือเคยยอมแพ้ หันหลังให้กันไปแล้วก็ได้นะแต่ยังไม่ถึงขั้นหย่านะเพราะว่ายังไม่มีใครจัดติดขึ้นนะ10เหรียญนะยังมีความผูกพันมั่นคงหรือรู้จักกันนานเกิน 5-10 ปีนะถ้าเป็น10เหรียญนะก็อย่างที่บอกก็คือ Hierophant มันคือไพ่คู่แต่งงานอยู่แล้วนะหรือสำนึกผิดเลยนี่ก็คือมีความเป็นครอบครัวนะรู้สึกสำนึกนึกถึงความเป็นครอบครัวไม่อยากที่จะ ให้ครอบครัวพังนะก็ กว่าจะ รู้ตัวนะ น่าจะนานอยู่นะเพราะไนท์เหรียญนี่จะค่อนข้างนานมากเลยนะแทบจะลากงอกนะแต่ว่ามีความ มั่นคงกันอยู่นะก็คือมั่นคงแต่นานนะแล้วก็เป็นคู่ Strength ด้วยนะ เป็นคนต่างชาติด้วยนะคือ Emperor เนี่ยลืมแจ้งไว้ว่าคือคนต่างชาตินะมีอีโก้แล้วก็ Strength ก็เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะแล้วก็มีความห่างทาง อายุนะห่างกัน 5-10 ปี แตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนาอะไรอย่างนี้นะด้วยพื้นเพนิสัยนะ สิ่งแวดล้อมนะแต่ว่ามันเป็นกรรมนะเลยต้องมาเจอกันแล้วมีปัญหา กันนะอันนี้คือไพ่จันเองไพ่กรรมนั่นเองนะเคยมีกรรมกันมาก่อนนะ ก็เคยเจอกันมาก่อนนะในอดีตนะก็กลับมาเจอกันชาตินี้ก็กลายเป็นคู่เวรคู่กรรมกันซะงั้นนะก็ คือคู่ที่เหนื่อยนะ Strength เป็นคู่นะแต่เป็นคู่ที่ไปแล้วเหนื่อยนะมีความเป็นคู่อาจจะ ไปถึงลงหลักปักฐานคือแต่งงานกันแล้วนั่นเองนะคือสี่ไม้นะมีความเป็นคู่ twin flame นะ twin flame คือตัดยากแล้วก็ บางคู่ได้ลงเอยบางคู่ไม่ได้ลงเอยนะแต่นี้มี Strength ขึ้นกับไพ่ Hierophant นี่แสดงว่าแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะหรือว่าเป็นคู่ที่ มีครอบครัวมีลูกมีเลี้ยงสัตว์อะไรด้วยนะครบเลยนะอบอุ่นดีแต่ว่ามีปากเสียงมีทะเลาะมีความขัดแย้งกันนะงัดข้ออยู่นะแต่ว่าก็ยังมีความห่วงแหนในครอบครัวอยู่นะไม่อยากจะสูญเสียครอบครัวไปนะความสัมพันธ์นี้นะสี่เหรียญยังกอดเก็บไว้นะยังหวงในความมั่นคงของครอบครัวนี้อยู่นะก็ยังไม่หย่านะก็ยังเรียกว่าอยู่ในช่วงห่างกันเงียบกันเท่านี้เองนะแล้วก็ตรงนี้นะเขา คิดที่จะตอนนี้คิดมากคิดเยอะอยู่นะโปรเจกต์เยอะนะคิดอยู่นะว่าจะเอายังไงต่อดีนะโดยที่ Magician ก็คือพยายามที่จะ แก้ไขให้มันดีขึ้นนะโดยอันนี้เป็นพวกจอมวางแผนฉลาดแกมโกงได้นะหรือว่านอกจากโปรเจกต์เยอะก็คือ มี choice เยอะนั่นเองนะคือถึงแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะ choice เยอะอยู่นะยังคงมี choice อยู่นะด้วยความมีเสน่ห์ของเขานั่นเองนะทำให้ยังมีคนเข้าหานะแล้วเขาก็อาจจะด้วยความที่เป็น เจ้าของธุรกิจกิจการด้วยนะแต่คิงเหรียญนะไม่ได้นิ่งอย่างเดียวนะเขา ก็เป็นสายเปย์ด้วยนะไม่รู้ไปเปย์ให้คุณหรือเปย์ให้ แต่ตัวเรื่องนี้นะคือ choice เยอะนะหรืออย่างที่บอกนะก็คือคิดเยอะนะคิดมากอยู่นะว่าจะเอายังไงต่อกับ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้นะแล้วก็ คู่แท้อย่างคุณด้วยนะคู่เหนื่อยคู่แต่งงานนั่นเองนะก็ รวมๆเป็นประมาณ